ล่าสุด แมทภีรนีย์เคลียร์ใจพิธีกรสาวคนนี้หลังตกเป็นแพะรับบาปมานาน กลับมาเป็นโสดอีกครั้งสำหรับนางเอกสาวสวยแมทภีรนีย์คงไทย หลังเลิกกับอดีตแฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ ไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านสาวแมทภีรนีย์กลับมารับงานในวงการบันเทิงมากขึ้น หลังจากห่างหายไปนาน รวมถึงกำลังมีผลงานละครเร็วๆนี้ให้ได้ชมกัน ล่าสุดทางด้านแมทภีรนีย์ได้ไปออกรายการทอล์กกะเทย อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โดยมีทางด้านปอมแปมนิธิ ปิงปองธงชัย และใบเฟิร์นพัสกร เป็นผู้ดำเนินรายการ พร้อมเปิดใจนางเอกดัง แมทภีรนีย์ตกเป็นแพะรับบาปนาน สิบสอง ปี ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า แมทภีรนีย์เป็นเพื่อนใบเฟิร์นมานานแล้ว โดยใบเฟิร์นได้เล่าว่า ต้องย้อนไปช่วงมหาลัย ตอนเดินเข้ามาวันแรก เจอกันเขาสวยมาก ไม่แต่งหน้า ไม่ทำผม แต่เดินมาก็คือนางแบบเลย และมีช่วงหนึ่งในรายการ ทางด้านแมทภีรนีย์ได้เล่าว่า มีเรื่องหนึ่งขอเมาส์ ไปเข้าค่ายกันที่ห้วยตีนตก ใบเฟิร์นไม่สบาย นอนคุมโปรงอยู่ในห้อง ซึ่งก็มีเพื่อนๆคนอื่น เขาก็นั่งทำงานกันอยู่ในห้อง และทีนี้มีเพื่อนอีกกลุ่มเข้ามาในห้อง มาถึงมันก็กระโดดเลย ซึ่งทางด้านใบเฟิร์นก็บอกว่าไอ้แมทเลยแกนนำ ซึ่งทางด้านแมทภีรนีย์ก็รีบแก้ตัวว่า ไม่ใช่ อันนั้นคือภาพของเฟิร์นในผ้าห่ม ก่อนจะเล่าความจริงอีกด้านว่า คนที่นั่งอยู่ในห้องจริงๆมันก็รู้กันอยู่แล้วว่าเฟิร์นอยู่ตรงนี้ พอเพื่อนกลุ่มใหม่เข้ามาก็กระโดด เราได้ยินเสียงดังปักก็รู้แล้วว่าโดนแน่ๆ ทีนี้เฟิร์นเปิดผ้าห่มเอาหน้าขึ้นมา พวกนั้นวิ่งออกจากห้อง เหลือแมทคนเดียว มันคิดว่าแมทเป็นคนทำ มาวีนแมทใหญ่เลยว่าแมททำทำไม ชีวิตแมทเป็นแผลรับบาปสิบกว่าปีที่ผ่านมา ก่อนที่ทางด้านใบเฟิร์นจะยกมือไหว้ขอโทษที่เข้าใจผิด